แลนด์มาร์กเมืองแปะ สนามช้างอารีนา สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนล เซอร์กิต ทำนอง สรภัญญะ
ช้างอารีนา สนามหญ้า หรรษาสรร นักกีฬามุ่งมั่น ให้เทียบทันชนสากล สนามกีฬานี้ก็ยังมีอีกแห่งหน สนามแข่งรถยนต์ทุกๆคนยนต์เยี่ยมดู สินค้าก็มากมี เสื้อลายสี หรือเสื้อคู่ คุณภาพลือกองกู ผลิตอยู่สนามช้าง เสื้อบอลหลายสมัย แชมป์ลีกไทยได้สรรสร้าง ชื่อเสียงเลื่องลือต่าง ขจรทางกระจายไป อีกทั้งตลาดคำยังหนุนนำทำรายได้ อาหารรสเลิศไทย ปรุงด้วยใจของแม่ค้า มาตรฐานสากล แม้ผ่านพ้นกาลเวลา มั่นคงตรงคุณค่า เชิญแวะมาเที่ยวเที่ยวกัน จะชมชิมชอบใช้ หรือจะไปดูแข่งขัน ย่อมเลือกได้ทั้งนั้น เราจัดสรรปันด้วยใจ เพลิดเพลินเกิดความสุข เชิญมาปลุกความยิ่งใหญ่ ชมเชียร์ฟุตบอลไว้ ฉีบข้างในได้ครื้นเครง หรือจะลุ้นระทึกเสียงก้องกึ่งการบรรเลง เครื่องยนต์คนคานเพลง เชียร์รถแข่งแบ่งรางวัล มาสิ มาชื่นชม รับสายลมการแข่งขัน เพื่อใจข้างในนั้น เต้นรับวันแห่งชีวิต เต้นรับวันแห่งชีวิต